อ่าน ธรรมวิภาค นักธรรมชั้นโท ติกะ หมวดสาม อธิปเตยะ มีสาม คือหนึ่งอัตตาธิปเตยะ สองโลกาธิปเตยะ สามธัมมาธิปเตยะ อธิปเตยะหมายถึงความเป็นใหญ่ เป็นความต้องการเป็นความต้องการมีอำนาจสูงสุดในการกระทำ มีสามอย่างคือ หนึ่งอัตตาธิปไตยะ ความมี ตนเป็นใหญ่หมายถึงความถือตน หมายถึงความถือถือตนเป็นใหญ่ ยึด เอาความคิดเห็นของตนเป็นประมาณ จะทำสิ่งใดก็นึกถึงแต่ประโยชน์ที่ตัวจะได้รับความสำคัญ คำนึงถึงแต่เกียรติยศ ชื่อเสียง ความมีหน้าตาของตนเป็นที่ตั้ง เป็นเหตุ ให้เป็นคนเห็นแก่ตัวแก่ได้ สอง โลกาธิปไตยะ ความมีโลกเป็นใหญ่ หมายถึง การถือตามเสียงข้างมาก ตาม กระแสนิยม หรือความต้องการ ของคนส่วนใหญ่เป็นสำคัญ ทำอะไร ไปตามกระแส ตามใจ คนส่วนมาก เพราะกลัวต่อเสียงต่อว่า เป็นเหมือนดาบสอง เป็นเหมือนเป็นเหมือนดาบสองคม คือ ถ้าเสียงส่วนใหญ่มาจากผู้มีศีลธรรม ก็เป็นคุณ ตรงกันข้ามก็ให้โทษ สาม ธรรมาธิปไตย ความมีธรรมอันเป็นใหญ่ หมายถึงการยึดถือหลักการ ความถูกต้องตามเหตุผล ความเที่ยงธรรมเป็นประมาณในการบริหารจัดการ จะทำอะไรก็ยึดเอาธรรมเป็นหลัก ไม่ยึดตนหรือไหลไปตามกระแสที่ไม่ถูกต้อง เป็นเหตุให้เกิดความยุติธรรมถูกต้อง บางคราวแม้จะไม่ถูกใจแต่ก็ให้ประโยชน์มากกว่าทั้งสองอย่างนั้น อนุต อนุตตริยะมีสาม หนึ่ง ทัศน ทัศนานุตตริยะ สอง ปฏิปทานุตตริยะ สาม วิมุตตานุตตริยะ อนุตตริยะ หมายถึงภาวะที่ไม่มีสิ่งอื่นยอดเยี่ยมกว่า หรือวิเศษกว่า ภาวะอันยอดเยี่ยม นำผลอันวิเศษมาให้ มีสามประการคือ หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ ความเห็นอันยอดเยี่ยม หมายถึง การเรียนธรรมจนเป็นธรรมด้วยปัญญาญาณ เป็นสิ่ง เป็นสิ่งดีจริง สามารถนำไปสามารถนำผู้ปฏิบัติตามออกจากทุกข์ได้ แล้วเกิดความเชื่อความเลื่อมใส แรงเร้าใจให้ปฏิบัติตาม สอง ธรรมาเอ่อสอง ปฏิปทานุตตริยะ ความปฏิบัติ อันยอดเยี่ยม หมายถึงการตั้งใจการตั้งใจปฏิบัติตามธรรมที่ได้รู้เห็นนั้น ได้แก่ละ ข้อที่ควรละปฏิบัติ ให้ยิ่งขึ้น ละ หมายได้แก่ ละข้อที่ควรละ ปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นในข้อที่ควรปฏิบัติเช่น การปฏิบัติตามหลักของไตรสิกขา คือการรักษาศีล เจริญสมาธิ การอบรมปัญญาจนรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆโดยสามัญ โดยสามัญลักษณะเป็นต้น อันเป็นทางนำไปสู่ความหลุดพ้น สาม วิมุตตานุตตริยะ ความพ้นอันยอดเยี่ยม ความพ้นอันยอดเยี่ยม หมายถึงความหลุด หมายถึงความหลุดพ้นจาก เรื่องเศร้าหมองแห่งใจ คืออาสวะกิเลสทั้งปวง ได้อย่างเด็ดขาด อันเป็นผลสืบเนื่อง มาจากการปฏิบัตินั้น เป็นอกุปธรรม ไม่มีการกลับมากำเริบอีก เป็นความหลุดพ้นของพระอรหันต์ขีณาสพ